ถ้าเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงที่เป็นกำลังสำคัญและมีบุญคุณต่อพุทธศาสนาอยู่หลายคนค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือนางสุชาดา ผู้หญิงที่ได้ถวายข้าวมัทุปายาตต่อเจ้าชายสิทธัตถะในเวลานั้นเพราะเข้าใจว่าท่านคือเทวดา แต่ด้วยอาหารมื้อสำคัญมื้อนั้นจึงทำให้พระองค์ได้มองเห็นความเป็นจริงและอธิษฐานจิตที่จะลอยบาททวนกระแสของความจริงของโลก และพบความรู้แจ้งที่รู้ว่าโลกก็เป็นอย่างที่โลกเป็นแต่ใจของมนุษย์สามารถที่จะอยู่พ้นทุกข์ได้ ธรรมเนียมการปฏิบัติของการถวายข้าวมัทุปายาตยังสืบต่อมาจนถึงพวกเราในทุกวันนี้นะคะ การที่เราจะระลึกถึงการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม จึงอดไม่ได้ค่ะ เราจะได้น้อมใจของเรากตัญญูต่อนางสุชาดา ผู้ที่ทำให้เรารู้ว่าอาหารมื้อสำคัญนั้น ผู้หญิงมีส่วนร่วมด้วยค่ะ และเมื่อพระองค์ตรัสรู้ธรรมแล้ว พระองค์ก็ได้โปรดนางสุชาดาและบุตรของเธอ ได้มีโอกาสที่จะเป็นบุคคลที่เป็นอริยชนด้วยค่ะและสิ่งนี้เป็นความกตัญญูของหญิงในยุคปัจจุบันที่จะเคารพหัวใจของผู้หญิง หัวใจของแม่ และหัวใจของโพธิสัตว์ค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน